สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติยาคมพรมนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาล รหัส 242311069 วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการจับชีพจรและวัดอุณหภูมิให้กับคนไข้นะคะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ วัตถุประสงค์นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อประเมินสภาพของผู้ป่วย ข้อ 2 เพื่อทราบถึงอาการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วย และข้อที่ 3 เพื่อให้การพยาบาลได้อย่างถูกต้องเมื่อพบอาการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณชีพค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาคมนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยนานาชาติ St. Teresa ค่ะ วันนี้จะมาวัดอุณหภูมิคนไข้นะคะ แล้วก็จะจับชีพจรด้วย ขออนุญาตทราบชื่อคนไข้นะคะ คนไข้ชื่ออะไรเหรอคะ จิรพันธ์แบบระบงค่ะ ค่ะ คุณจิรพันธ์อนุญาตให้วัดอุณหภูมิเลยนะคะ อนุญาตค่ะ ขออนุญาตวัดอุณหภูมิ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนวัดอุณหภูมิ ก่อนที่จะเริ่มวัดอุณหภูมิให้ทำการทำความสะอาดประหลอดวัดอุณหภูมิให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทำการสลัดประหลอดให้อยู่ต่ำกว่า 35 องศา ก่อนที่จะทำการวัดอุณหภูมิให้กับคนไข้
ที่มันใส่
เมื่อทำการวัดอุณหภูมิให้กับคนไข้เรียบร้อยแล้ว ให้ทำความสะอาดประหลอดด้วยสำลีเช็ดแอลกอฮอล์ หลังจากนั้นให้เก็บประหลอดใส่ภาชนะและปิดฝาให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการวัดชีพจรคนไข้ค่ะ คนไข้คะขออนุญาตวัดชีพจรนะคะ หลังจากวัดอุณหภูมิและจับชีพจรคนไข้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการล้างมือให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ